โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องกำไลมหาลาภ กำไลมหาลาภเนี่ยเป็นสร้อยข้อมือหินควอตซ์หรือว่าเพชรจากเขาพระงาม ที่หลวงพ่อท่านได้สั่งซื้อไว้เมื่อพ.ศ. สองห้าสามศูนย์ หลังจากนั้นน่ะส่วนหนึ่งได้นำมาเจียระไนทำเป็นแหวนจักรพรรดิอนุสรณ์ครบร้อยปีของท่าน แล้วพระเจ้าหน้าที่ก็ได้เรียนขอจากท่านเจ้าอาวาสนำหินที่เหลือนำมาทำเป็นสร้อยข้อมือ แต่พระเจ้าหน้าที่ก็ยังให้เรียกทับศัพท์ว่าเป็นกำไลมหาลาภ โดยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า เป็นกำไลไม่มีขาดทุน โดยกำไลหนึ่งวงจะประกอบด้วย ลูกปัดหินเขี้ยวหนุมานของหลวงพ่อ ลูกปัดเงินแท้ แร่เข้าตอกพระร่วง กำไลมหาลาภเนี่ยจะมีด้วยกันสามขนาดคือ ขนาดเม็ดแบบแปดมิลลิเมตร สิบมิลลิเมตร และสิบสองมิลลิเมตร พิธีพุทธาภิเษกตรงกับวันเสาร์ห้า โดยกำหนดการจะเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ขึ้นห้าค่ำเดือนสิบสอง วัตถุมงคลในพิธีพุทธาภิเษกเสาร์ห้า ก็จะมีกำไลมหาลาภ ลูกอมผงสมเด็จองค์ปฐม ล็อกเก็ตหลวงพ่อปีสามสอง โดยรายได้จากการบูชาวัตถุมงคลทั้งหมด ก็เพื่อการบูรณะซ่อมแซม ปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุง ตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้เคยปรารภเอาไว้ว่า ต่อไปให้บูรณะซ่อมแซม และปิดทองคำเปลวหลังคาพระอุโบสถวัด ลูกหลานจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญบูรณะ และปิดทองคำเปลวแท้ ตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งถือเป็นมงคลอันประเสริฐสุด การบูชาด้วยทองคำจะมีอานิสงส์เหมือนท่านเมณฑกะเศรษฐี ปู่ของนางวิสาขามหาอุบาสิกา สำหรับแร่ข้าวตอกพระร่วงนั้น หลวงพ่อได้เริ่มแจกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งแปด และได้มีประกาศชี้แจงไว้ดังนี้ โดยแร่นี้มีคุณสมบัติที่ทราบมาจากพระธุดงค์ที่ประสบมาก็คือ ข้อหนึ่ง เมื่อจะใช้ท่านให้อาราธนาพระร่วงและอมไว้ เดินทางตลอดวันจะไม่กระหายน้ำ ข้อสอง พระธุดงค์อีกคณะหนึ่งก็ได้แจ้งให้ทราบ เมื่อเดินธุดงค์ เพื่อนพระเนี่ยเกิดเป็นโรคท้องร่วงไม่มียา จึงเสี่ยงเอาแร่พระร่วง ใส่กาต้มน้ำแล้วเอาน้ำให้ฉัน พระที่ป่วยหายจากอาการท้องร่วงทันที สาม เมื่อปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งหก พระประหลัดช่อง แห่งอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท ได้ทำเป็นแหวนแจก ผู้รับเนี่ยจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามีโจรเข้าปล้นควาย โจรน่ะมีปืน แต่เจ้าของคนเดียวน่ะมีมีด ด้วยความเสียดายควายน่ะแม้จะเป็นเจ้าของคนเดียวและมีอาวุธไม่ดี ก็ยอมเสี่ยงเข้าไล่โจร ถูกโจรยิงด้วยปืนพกและปืนลูกซอง ปรากฏว่าไม่มีแผล เจ้าตัวยืนยันนะว่าไม่มีอะไรเลย นอกจากแร่ข้าวตอกพระร่วงเท่านั้น กำไลมหาลาภทำมาจากเพชรเขาพระงาม พลอยเขาพระงาม หรือว่าแร่ควอตซ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหินเขี้ยวหนุมาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สั่งมาแช่น้ำไว้ที่บ่อน้ำมนต์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าสามศูนย์ ส่วนหนึ่งได้นำมาทำแหวนจักรพรรดิอนุสรณ์ร้อยปีของหลวงพ่อ โดยหลวงพ่อท่านได้กล่าวถึงแหวนเพชรและเพชรเอาไว้ว่า เมื่อตอนกลางวันบอกว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีแหวนเพชรเข้ามาอีก ความจริงหัวเพชรตัวเพชรนะมี แต่ช่างบอกว่าเรือนเพชรหมด เรือนเพชรขนาดสามกะรัตเนี่ยหมด ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท อาตมาขอเป็นหนี้เอาไว้วันนี้วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้ จะมีเวลาคิดว่าจะทำประมาณ หนึ่งหมื่น วง เพราะจริงๆนี่ใช้เวลา สองถึงสาม วันเท่านั้นเอง ญาติโยมพุทธบริษัทที่ต้องการแหวนของวันที่ สิบสี่ สิบห้า มีนา แล้วก็อยากจะถามว่าเพชรนี้เนี่ยมีอานุภาพแบบไหน อาตมาเนี่ยก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน ก่อนที่จะทำพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์ ท่านให้ทำพิธีในกุฏิก่อน อาตมาเนี่ยก็ไม่ค่อยสบาย เริ่มทำสี่ทุ่ม ตั้งใจว่าจะเลิกห้าทุ่ม แต่นาฬิกาปลุกก็ไม่ได้ยิน พอจิตตกลงมาปั๊บ จิตรู้สึกเห็นพระโมคคัลลาอยู่ข้างๆ ถามว่าถึงห้าทุ่มหรือยังขอรับ ท่านก็บอกว่ายัง ลืมตาขึ้นมา ตีสามครึ่ง ยังไม่ถึงตีสี่ และในขณะที่ทำนี่แปลก พระบอกคาถาทีละบท พระพุทธเจ้าบอกเองนะ ว่าคาถาบทนี้เป็นบทรวม มีแสงขึ้น แสงหนาขึ้น จนกระทั่งมองไม่เห็นท้องฟ้า แสงนั้นสว่างมาก และหนามาก มองไม่เห็นแม้กระทั่งโต๊ะหมู่บูชาของพระ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ลดลง ท่านบอกคาถาอีกบทหนึ่ง บทนี้ใช้แบบนี้นะ แสงก็ขึ้นสลับไปสลับมา จนถึงตีสามครึ่ง และคืนที่สองกะว่าจะเลิกห้าทุ่ม พอท่านบอกว่าจบเต็มแล้ว ถามพระโมคคัลลาว่าห้าทุ่มหรือยังขอรับ ท่านก็บอกว่ายัง ก็ลืมตาดูนาฬิกาเป็นเวลาตีสี่ คืนที่สามก็เอาแบบนั้น ตีสองสิบห้า เมื่อคืนนี้ก็ตีสี่ โดยวันที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวถึงแหวนเพชรและเพชรเนี่ย เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่ วันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสามศูนย์ ตรงกับวันมาฆบูชา สรุปว่าอานุภาพทุกอย่างที่ท่านทำจริงๆ เต็มทุกอย่าง การป้องกันด้วย เป็นเมตตามหานิยมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องลาภเนี่ยถนัด สำหรับการบูชาก็ให้บูชาด้วยคาถาเงินล้าน สำหรับคาถาเงินล้านนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบ และว่าตามนี้ สัมปจิฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ